สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับอันอีกเช่นเคยครับสำหรับ JPXThailand นะฮะวันนี้นะครับเจ้าตัวนี้เลยทั้ง 2 ขนาดนะครับสำหรับแอร์เคลื่อนที่ของเรานะครับของเราจริงๆแล้วมีทั้งหมด 4 รุ่นนะครับแต่มี 2 ขนาดนะครับผมมาเริ่มต้นที่เจ้าตัวนี้เลยครับเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นแอร์เคลื่อนที่ขนาด 6,000 BTU นะครับนี่ครับก็ดูที่ตรงไหนนะครับดูที่ตรงนี้นะครับโมเดลจะเป็นPC 18 AMF นะครับเป็นแอร์เคลื่อนที่ขนาด 6,000 BTU 6,000 BTU จะเป็นรุ่นเล็กสำหรับรุ่นต่อมาครับจะเป็นใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็น 9,000 BTU 12,000 BTU และ 15,000 BTU สำหรับ 3 รุ่นหลักรุ่นใหญ่ของเราเนี่ยฮะจะลักษณะหน้าตาเนี่ยก็จะเหมือนกันทุกอย่างไม่แตกต่างกันอะไรกันเลยนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะแตกต่างกันที่สเปคของเครื่องเดี๋ยวผมจะขยับให้ดูนะดูตรงนี้ครับโมเดลรุ่น 9,000 BTU นะครับจะเป็นสัญลักษณ์ PC 26 AMK นะครับ 9,000 BTU จะเหมาะกับขนาดห้องที่ไม่เกิน 12 ตารางเมตรนะครับอัตราการกินไฟของ 9,000 BTU จะอยู่ที่ 1,100 วัตต์ขยับขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่น 12,000 BTU 12,000 BTU สังเกตยังไงครับดูที่โมเดลเลยครับจะเป็น PC 35 AMK นะครับกำลังไฟที่ใช้จะอยู่ที่ 1,480 วัตต์ 12,000 BTU จะเหมาะกับขนาดห้องที่ไม่เกิน 16 ตารางเมตรครับและรุ่นสุดท้ายของเราเลยครับรุ่นใหญ่ที่สุดนะครับก็จะเป็นแอร์เคลื่อนที่ JPX ขนาด 15,000 BTU นะครับ 15,000 BTU ดูอย่างไรนะครับก็ดูที่โมเดลเลยครับ PC 44 AMK นะครับอัตราการกินไฟของ 15,000 BTU จะอยู่ที่ 1,700 วัตต์นะครับตามสเปคข้างเครื่องเพราะฉะนั้นสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับแอร์เคลื่อนที่ของเรา JPX มีทั้งหมด 4 รุ่นนะครับแต่จะมี 2 ขนาดนะครับด้านซ้ายมือของผมนะครับเป็นขนาด 6,000 BTU นะครับ ด้านขวามือของผมนะฮะหน้าตาเหมือนกันเลยมีทั้งหมด 3 รุ่นครับเป็น 9,000 BTU 12,000 BTU และ 15,000 BTU นะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะจบแล้วนะครับสำหรับแต่ละรุ่นของแอร์เคลื่อนที่ JPX และขนาดที่เหมาะสมพื้นที่ที่เหมาะสมที่จะใช้แอร์เคลื่อนที่ JPX แต่ละรุ่นนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ